จะเล่นแบบมืออาชีพนะฮะ
แม่ ก็คงไม่ต้องทำอะไรนะครับ นะฮะ
หลังจากพี่หวิวออกมาล้ำหน้าเยอะขึ้นนะฮะ
ครับ ครับผมนะตอนนี้อ่ะแทงต่อให้ออฟธนพลครับ
โอ้พี่ออฟ ออฟชนะพลครับ
ส่งใครเอ่ยนี่ครับยังได้ครับยังใครครับ
ดีเจวิ
มีช่องครับให้พี่น้ำครับน้ำเบิ้ลคืนครับ
น้ำแล้วพี่พัฒน์ ได้อยู่กรรมการยกมือดักเอาเลยลูกฟาวเล่นเร็วครับลูกนี้
อ่าแฮบอล เอาครับเลยแล้วครับน้ำหาเทพครับอย่าช้าครับ
น้ำมหาเวท โอ้โหส่งมาตึง
อย่าช้าสิครับ
โอ้
อ่าสวยครับอ่า
โหระวังระวังนิดนึงครับระวังครับเออ
ครับ
ขอโทษขอโพยกันนะฮะได้โพยก็อย่าลืมการนะคืนนี้สามคู่นะฮะเฮ้ยคนละโพยไม่เล่นกับกูซะด้วย
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นอะไรเลย
โอ้เจ้าหน้าที่เต็มสนาม
ไอ้ดีตั้งแต่ได้ ตำรวจ
เจ้า
เอาละแล้วไงอ่ะไอ้ฝ้ายพูดไอ้ฝ้ายพูด
เออ
ฝ้ายไม่เป็นไรหรอก
เติมดี
ไอ้ฝ้ายสารเสพติดทั้งตัวเลยตั้งแต่น้ำกระท่อมมาเนี่ย
เติมดีกว่า
เออ
อ่ะต่อเลย
ฝ้ายไม่ ฝ้ายไม่มีแก้วเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่ยกพี่ชอบยก
โอ้ยถึงว่าวันนั้นยกยกได้ไงไม่รู้สองโล
คนคนละยกเลย อ่ะต่อเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในครึ่งแรก
ครึ่งแรก คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย
นะครับ ผมเป็นคนนี่แหละครับสุรินทร์
โอ้ยบ้านเกิด
บ้านเกิดผมอยู่สุรินทร์
โอ้ยไม่น่าเชื่อ
จริงๆครับ
เมียงกะลาบา
เย้ เอ้าโอ้ยเซฟแรกของ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอี๋ยวลั่นทุ่งครับ
โอ้
สุดยอดจริงๆครับคุณเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ
เอี่ยวลั่นทุ่งเนี่ยเอี่ยวลั่นทุ่งลั่นทุ่งลั่นทุ่ง
ครับ เออ
เอาละครับทำเมืองตรังนี่เด็กใต้ส่งเข้าประกวดอย่างแรงในนี้
เอาละครับพี่น้ำพีรพัฒน์ครับได้ต่อครับเปิดซ้ายไปไปไป
เอาละพี่น้ำระพีพัฒน์โอ้ ยพี่น้ำจ่ายโคตรสวยทัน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 ไหม
โอ้สวยมากเลย นะครับโอ้โห
เอ้ยเอ้ยยาดมยาดมต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์ช่วงนี้ยาดมยาลมยามอง
โอ้โห
เตรียมตัว
อ่ะใครครับ
เออใครทำร้ายพี่เขาวะ
อ่า
จะเปลี่ยนตัวจริงด้วย อีกเครื่องหนึ่งพี่น้ำเขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษโอ้พี่น้ำตัดบอลโคตรดีเลย
เอาพี่น้ำได้ไปแล้วไปต่อเอาคุณไปบนแทงแทง
ครูไพบูลย์ ครูไพบูลย์โอ้ยครูไพบูลย์
แทงแล้ว
ครูไพบูลย์ยิง
โอ้จะยิงเองหรือเปล่าโอ้โห
ครูไพบูลย์โอ้โห อย่ามองเท้าครูไพบูลย์นะเดี๋ยวปวดหัว
เหมือน เหมือนเหลี่ยมสกิดพลาดนิดเดียวอ้าวตอนนี้ตำรวจบุกแล้วตำรวจบุกแล้วตำรวจบุกแล้วตำรวจแล้วตำรวจบุกแล้วโดนได้ไหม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 ได้โอ้เซฟอีกแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว มึงโดนวิสามันโอ้โห
โอ้โห ไอเอี่ยวลั่นทุ่ง แม่พอเมียไม่มา
ไม่น่าเชื่อ
พอเมียไม่มานี่มึงโชว์ใหญ่เลย
ขนาดวิสามันแล้วมันยังหนีการเล็ดลอดจับกุมมาได้
โอ้ โอ้โหลูกนี้เน่งๆเลยนะครับอ่ะ
เอาละทำเมืองตรังส่งให้ดีเจวินอัครเดโช
ดีเจวินครับ
เอาละครับตอนนี้
วิ่งช้าไว้ครับ
ตอนนี้ทำธุรกิจโซลาร์เซลล์นะสนใจฝากได้
ให้น้ำพีรพัฒน์จูเนียร์ครับ
เอาละเฮ้ยนะทำเมืองตรังเล่นอะไรเนี่ย
ครับ
โอ้โหพี่น้ำ
ได้อีกครับโอ้โหวันนี้พี่น้ำครับ
พี่น้ำระพีพัฒน์เล่นดีมากอ่ะเล่นดีสุดๆเอาละทัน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 วิ่ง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 
ไปอีกแล้วครับแทงไป ไปเซ่ โอ้ ย
เร็ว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 
เปิด
เออ
โอ้ย
โอ้โห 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 ไอ้นัทแม่งเขิน ส่งให้ประตูทำไมต้าสมุไรถาม ทำไมมึงไม่ส่งให้มันมุดอยู่ใต้ลูก
อ่ะตอนนี้ก็เวลาผ่านไป
เท่าไหร่แล้วฮะ
สิบสองนาทีแล้ว
เราจะเล่นกันถึงตีสอง
โอ้โหลูกนี้เช็คพลาดครับเช็คพลาดครับเอี่ยวลั่นทุ่งครับ
โอ้โห คุณพระ เกี่ยวแล้วทุ่ง
เอี่ยวลั่นทุ่งครับเอี่ยวลั่นทุ่งครับสุดยอด
โอ้โห
เอี่ยว
คือบอกเลยว่า Man of the Match แม่งไปไหนไม่ได้ต้องคนนี้คนเดียว
โอ้โห โอ้นี่คนสุรินทร์ที่เหนียวขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เอออุ้ยแต่ผมบอกเลย Man of the Match ต้องเป็นของเขานะ
ครับตอนนี้นะครับสองคนครับเล่นคืนหลังครับโอ้โห
ไม่ใช่เอี่ยวนะคุณน้าและพี่ครับ เฮ้ยยังแก้กลับมาได้เอาแล้วครับ
เอาครับไม่เข้าใจกัน
ไม่
อ่ะเปิดมาสวยครับไปออฟแทบบนครับตอนนี้ส่งไหมปั๊บจับได้ยังได้ครับเตรียมตัวคุณเป็นคนวิ่งแล้ว
มา โอ้โห ทำไมครูไพบูลย์ไม่ทันเนี่ย เขาเปิดสวยขนาดนี้ทำไมครูไพบูลย์ไม่เอา
เป็นครูก็ไม่ทันครับ
ต้าซามูไรไป
เออตาสมุไรครับ
เอาแล้วส่งตัวไส้ปิ้นไปอีกหนึ่งตัว
ตาสมุไรเจ้าของผลงานเพลงเสียบจึ๊กๆนะฮะ
เออ
ผลงานเพลงของเขา ก็ปล่อยมาเรียบร้อยแล้ว
เขามาจากญี่ปุ่นนะครับสำหรับต้าซามูไร โยโกฮาม่ามารินอส
ครับ ปีกครับปีกครับอ่าปีกยาหุบครับนะฮะ สวยครับพี่น้ำหลักได้ครับต่อยเทพมหาเทพมหาเทพอย่าช้าอย่าสวยโอ้โห
อ่า เอาไอ้สัมผัสแรกของต้าซามูไร
โอ้สัมผัสแรกของบอล
สัมผัสแรกของต้าซามูไรโอ้โห
ไม่ออกครับยังไม่ออกครับ
ทันด้วยทันได้เก็บไอเวน
โอ้โหออกจนได้ครับ
โหต้าเอ้ยอุตส่าห์ตีรถทัวร์มาเฮีย
โอ้โห ตา ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่นะ
ปล่อยแล้ว
ต่อครับโอ้โห
โอ้
เรียบร้อย
ย
โอ้โห อยากได้ครับลูกนี้จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ออฟชนะพล
เฮ้ย เป็นลูก
โอ
แม่บอกแล้วกองหน้าทำไม่ได้
้ ไม่น่าเชื่อครับว่าลูกนี้ จะยิงเข้ามาแบบโดยที่กองหลังและประตูไม่รู้กันครับ
จะจะอยู่ตำแหน่งไหนพระเอกยังไงเขาก็คือพระเอก
ครับพระเอกยังไงยิงยังไงก็หล่อนะฮะไม่เหมือนในนัทมหาเทพ
ครับ พวกเราต่อให้วิ่ง
โอกาสสองรอบ
หนึ่งศูนย์แล้วนะครับทีม
แต่ครูไพฑูรย์น่าจะเข้าแต่ครูไพฑูรย์นะฮะ
ใช
เพราะว่าหลุด่เดี่ยวไปขนาดนั้นนะแต่ประตูเซฟนะฮะ
อ่า เซฟเซฟได้
แต่ไม่น่าเชื่อมาตายพระเอกหน้ามนคนหน้าหวานของเรานะฮะโอ้โห ลูกนี้หมดสิทธิ์จริงๆฮะ
ครับ
ขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทีมศิลปินดาราเลิกได้เลยนะฮะเรานำแล้ว ได้แล้วเลิกฮะ
กลับได้ก็กลับเลยนะครับ
กลับได้ก็กลับเลยนะที่บ้านโทรเข้ามาฮัลโหลกำลังกลับเหี้ยเล่นไพ่
นะครับ ตัวนะครับสวยครับ อ่าต่อเลยนะฮะครับ คุณเอาอะไรไหมผมกินอีกครับ ผม
ของกินเยอะจริงฮะ
ไม่รู้ผมเดินไปข้างหลังผมเซคนเดียวอยู่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวคนนี้ได้ไหมให้เขาลงไปเล่นฝากท้องไว้ที่ผม
อ๋อ ไหนฮะ ได้ครับอ๋อ แหมคุณท็อฟฟี่เอ้ย
เออไม่เอา
นะครับ ไม่เอาไม่เอา
คนละครึ่ง
อ่าก็ได้อ่ะ
อ่า
อ่าต่อเลยนะฮะโอ้ลูกทุ่งนะครับ
ต่อเลย ครับผมตำรวจจะเอาจริงนะคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ยังสกัดได้ครับตอนนี้
ไอ้นี่มันทรงหวี กี่พายุทะลุฟ้าดีกว่าพูดจริงหวิน
เออ ไปอีกแล้วครับนัดหมาเทพเกียรติ
โอ้ ยเอาเว้ยเอาเว้ยนักมหาเทพนักมหาเทพยังไง
แทงโอ้สวย ลูกนี้สวยไหมสวยไหมทำดีไหมมึงทำอะไรไอ้นัท
โอ้โห มึงจะเอาจุดโทษหรือไง กรรมการครับลูกนี้จุดโทษฮะ
โอ้แล้วสามสี่คนเขาวิ่งแทงทะลุช่องอ่ะ
เอ้ยกรรมการเขาเป่าเป็นป่ะลูกนี้มันฟาวมันต้องจุดโทษนะเนี่ย
เอ่อผู้จัดการทีมผมไปไหนครับ
โกง โกงโกงทุกรูปแบบนั่นแหละผู้จัดการทีมมันนั่นแหละ
เอาเลย ลูกนี้ครับ
เออในเต็นท์มีงูหลุดเข้าไปนะฮะ
สังเกตนะครับลูกนี้จะเป็นลูก
พี่มนตรียูเรกาโอ้โห
เอาบอลครับ โอ้โห
ยิงสมกับราคาเสื้อมากครับพี่ฮะ กูต้องอวยเขาเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอกลับบ้านด้วย
คือ อ๋อ ไวๆเหรอ
เออไม่พี่มนตรีก็ใส่ทำเสื้อยูเรกาที่เราใส่ไง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไวๆอยู่ที่หน้าอก
เหนียวนุ่มไม่ไม่อืด
รู้ได้ไง
กูกินมาเมื่อกี้เอง
อ๋อถึงว่าหายไปพวกตามหาอยู่บูธมาม่านี่เองเอียหาไม่เจอ
หิวหิว ผมหิวครับ
เอาแล้วคุณตำรวจ
อ่ะต่อเลย
คุณตำรวจโอ้โหตำรวจโอ้ยอย่าพูดอย่าพูดไอ้ต้าเดี๋ยวอายเขาโอ้
โอ้ยเอาโอ้ยตาสมุไรได้ไหม โอ้โหเอาไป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 
โห นัดมหาเทพนัดมหาเทพโอ้โหต้าทำไมโอ้ไอ้นัทล้มอีกแล้ว
โอ้ยไปเอาได้โอ้ย เอา ไอ้อามึงก็จะลงอย่างเดียวไปไปพี่น้ำแทงโอ้ยต้ามึงโอ้โหพี่น้ำ
ห่วงห่วงนัดมหาเทพตัวเดียวเลยเฮียลูกกำลังเล็กไอ้สัส ไอ้นัทมึงทำอะไรเห็นแก่หน้าลูกมั่ง ลูกในท้องยังไม่คลอดอีกคนหนึ่ง เอาแล้วทำเมืองตรังทำเมืองตรังห้าร้อยบาททำเมืองตรังทำนะทำผมเอ่ยชื่อเยอะมากเนี่ย เออส่งไปให้ไหม
เมื่อคืนครับ
ไหม ไหมไหมส่งมาให้ทำเมืองตรังส่งมาให้น้ำระพีพัฒน์โอ้โหโดนไฟโดนไฟลูกนี้โคตรสวยเอาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะไม้นะเคลียร์ขาดไอ้หนูเป็นไรไม่รู้
สุดยอดไม้สุดยอด
เฮ้ยอย่าวางเตะโดนผู้หญิงเดี๋ยวเราต้องทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นด้วย
อ่าศิลปินคนไหนไม่ไหว ชูมือด่วนอ่ะตอนนี้พี่ออฟเป็นพี่บู
พี่ออฟพี่บูครับขอเปลี่ยนตัวหน่อย
เชิญครับ มาครับพี่
ไปไปไปพี่ไปอยู่เกะกะพวกผมไป
อ่ะ อ่ะเปลี่ยนตัวครับกรรมการ ขอบคุณครับ
เออใครไม่ไหวขอเปลี่ยนตัวอาจารย์ใจเย็นใจเย็น
พี่ พี่
เอาพี่ออฟพี่บูออกมาหายใจก่อน
ครับ
พี่ออฟบอกเออกูได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ขอน้ำสักหนึ่งขวดดีมากเออ
ก็
เฮ้ยไม่มีอะไรน่าดูแล้วพี่ออฟออกมาแล้วเลิกเลิกเลิกภาคแล้ว
สุดยอด
เออพี่อ้ำ
พี่อ้ำมึงก็เรียกซะพี่ออฟ
เออก็รวมสองคนไปในร่างเดียวเลย
อุ้ยนิดเดียวครับลูกนี้
รวมออฟชนะพลกับอ้ำเบบี้บูรวมด้วยกัน ใครไม่ไหวยกมือพี่ไม่เกี่ยวแล้วพี่พี่ออกมานานแล้ว
ใครไม่ไหวยกมือนะครับตัวสำรองเขารออยู่นะครับ
เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งท่านเนี่ยต้องเอาลงไปเนี่ย
คุณจะมาเดินไปเดินมาไม่ได้
พี่หมิวพี่หมิวอย่าเพิ่งไปพี่แฟนคลับรอดูพี่ล้มอยู่
เดี๋ยวละคู่ครับรับได้ครับอ้าวไอเดียว
อะไรนะ ถูกต้องเหรอ อะไรวะ
น่าน่าจะเป็นลูกเซตพีซ
โอ้
หรือ ติเทพนะครับจากเอบัน
ลูก set piece ลูกเล่นโปรด พีซ
ครับตอนนี้เป็นลั่นทุ่งครับกำลังมองลงครับ
โอ้โหฟรีคิกขนาดนี้จุดโทษเลยพ่อโอ้โห มันใกล้กันเลยไปเอาแล้วกำแพงหรือบาริเออร์วะเนี่ยโอ้โห
โอ้ ทางทุ่งด้วย
จะเจาะพี่น้ำยังไงสูงขนาดนั้นโอ้ยอ่าทีมมึงเดินไปทำอะไร โอ้โหดูดูลูกสูตรดูลูกสูตรของทีมตำรวจ ดูเหล็กขึ้นไปแค่นั้นแล้วก็กองไม่มีกองกลางแล้วมึงจะได้ทำไมนะทีมตำรวจ
ครับคือเอียวลั่นทุ่งครับตอนนี้จับตาที่เอียวลั่นทุ่งครับ
นักการเทพคุณคุณลงไปทำไมคุณต้องยืนห้อยไว้เลย
จากสโมสร
มันจะได้สวย
จากสโมสรช้างชาแนล
โอ้ ช้างชาแนล
ครับผม
ลีโอก็ไม่เอา
ไม่เอาช้างชาแนล
โอ้ระยะน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับลูกฟรีคิกระดับตำนานเดี๋ยวมาดูครับลูกสูตรที่ตำรวจชอบมากครับลูกนิ่งนะ เอาแล้วครับมาดูลูกฟรีคิกแล้วลูกสูตรจริงด้วยโอ้
โอ้
ยโคตรฟุตซอลโอ้ย
โอ้โห
กำแพงยังทำให้อยู่โอ้
ตอนนี้
ย
ไล่ตีเสมอจนได้ครับนะฮะ
ไม่ได้มาพี่ฝ้ายเพราะว่าพี่ฝ้ายยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลง
เออส่วนพี่หลิวไม่รู้อ่ะเขาออกมาตั้งหลักก่อนไอ้นัทเดี๋ยวเขาลงต่อ
เห็นรอหวานเทคนิคแรง
น้ำมหาเทพนะ ไอ้ตัวนี้ไม่มีหมด
เออมันหมดหรอก
เออ หมดยังไงเต็มกระเป๋า
โอ้โห อ๋อสปอนเซอร์
ใช่
เอาไปต่อแล้วครับส่งต่อให้กับน้ำจูเนียร์โอ้
น้ำจูเนียร์
ย
น้ำจูเนียร์โดนเข้าข้างหลังนะ
ครับผม อ่ะตอนนี้นะครับ ช่วยกันไล่วิ่งนะครับเอ้ยช่วยกันไล่วิ่ง ช่วยกันไล่วิ่งนะครับตอนนี้กำลังช่วยกันไล่วิ่งนะฮะ
ต้าสมุไรสัมผัสแรกมายัง
เดี๋ยว
โอ้ตั้มไรตั้มไรนี่ไม่ได้มานานแล้วนะโอ้ยมาอีกแล้วคุณตำรวจคุณตำรวจขาหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่โอ้โห
ไปอีกแล้ว โอ้โห เชียร์ครับสวยครับให้กับน้ำจูเนียร์ครับส่งต่อให้ออฟชนะพล
น้ำจูเนียร์ น้ำจูเนียร์อ๋อชนะพลได้บอล
ออฟชนะพลมองเห็นแล้วมองเห็นใครแล้วคุณกมลไอ้นัทมันจะล้ำหน้ามึงจะลงขึ้นไปทำไม
ดูดู ใจชัดมากโอ้โห
มึงก็เห็นสิ
น้ำจูเนียร์ส่งมาให้พี่มนตรีมูเลก้าถือ
สวยครับ
ต้าต้าสมุไรหายไปไหน เฮ้ยเอาไว้กางเกงลงไปข้างหลังแล้วเหรอเนี่ย
เดียวโอเคครับ
เอาละพี่มนตรีมูเลก้า
นัดนัด ไอ้นัด
ใช่จ๋า ใช่ไม่เอาใช่แบบเอาก่อน
นัดมึงสมควร
เออ
ไล่ไล่ลงไปเร็ว
มาแล้ว
เออ
ส่งผมเดดล็อกนะครับส่งเดดล็อกอีกท่านลงไปอันนี้พระเอกจากแบ็คไลออนนะฮะ แบ็คแพนเตอร์เออ เออ
เริ่ม